ว่าหมอนทองมา หมอนทอง หมอนทองน้องพี่หอมมากเลยครับตอนนี้
ชะนี
เอาชะนี่บอกนี่ว่าหมอนทอง อันนี้เนาะหมอนทองเนาะ
แม่นลองหมุนดูดิล่ะ
โอ้ใส่ว่าหมอนคือมีแต่หนาม
<laughs>
มาปอกดูกัน ฟังเสียงก่อน เนี่ย ลูกเนี้ย สุกแล้ว เสียงจะดังอย่างนี้นะ ปุ๊ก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  ชะนีนะ ชะนี ชะนี ชะนีจากจันทบุรี
เอาชะนีมันหอมยังไง
อืม
มันคือเสียงดังสันชะนี <laughs> โอ้ยกว่าจะได้กินวะดิ
อันนี้เบิ้งวิธีปอกจาก YouTube แล้วครับ ผมสิบอกให้ ศึกษาเองนะ วิธีปอก ถุงมือก็หามาเองนะ บ่ได้ซื้อ ร้อยของเมียมาในครัว เอาจากในครัวนะ เนี่ยถุงมือ
เละเบิด
ผู้ใด ผู้ใดย่านถือเมียด่าอย่าเฮ็ดนำ เห็นบ่ เมียด่า เออ เบิ่ง มาเบิ่งกัน มันสิเป็นแนวใด โอ้ โอ้ มีดก็บ่เข้า มีดบ่ย่านเมียเลยนี่ อืม
อ้าวแม่นดิ
มีดบ่ย่านเมีย
ย่านหรือว่าย่าน
บ่ย่าน
เฮ้ย
มีดบ่ย่านเมียเลยครับ มีดบ่เข้าเนี่ย
อืม กว่าจะกว่าจะได้กินวะดิ
โอ้ ครับผม
จัน จันทบุรีมานี่ไกลแห้ง
สามมือ สี่มือ
สี่มื้อโอ
ส่งจัง้ไดบุ
นำหาว่าสันวะดิ
อืม ขั้นแรกเฮ็ดนำ YouTube เด้ เนี่ย ว่าสันดอกว่า ฝานว่าให้ตั้งได้ว่าสันว่า YouTube เขาว่า YouTube
ถึงมาฮอดวะดิ
อืม
ตัว
มาดูกันว่า ผมจะปอกทุเรียนได้สวยไหม แล้วจะเป็นพ่อค้าได้ไหมนะครับ วันนี้
ตัวตัวว่าให้ไอ้ไอ้คนส่งของวางใดดอกตัวไปอำก็จะวางใดก็
โอ้ย ว่าสิแจ้งความแล้ว แจ้งความให้จับไม่ขา
ใจเขาทุเรียน
โอ้ย สั่งทุเรียนสามมือว่าท่านใดอยู่เนาะ ข้อยแจ้งความล่ะ
สี่มื้อ สี่มื้อนะแต่วันที่ห้าวันนี้วันที่เท่าใด
เออ ข้อยแจ้งความว่า สอบโกงทุเรียนข่อย
เออแล้วน้องน้องเขาวางใด
น้องเขาว่าบ่เกี่ยวกันเขาว่า ผมมีหน้าที่ส่งของซื่อ
แต่รู้ตัวนะดิ ก็ตกใจเลยว่ะดิ
อืม ทำท่าตกใจ
เออโตก็ไปหาว่าเขาเนาะ
โอ้เปื้อนหมดแล้ว แซวเพิ่นเล่นซื่อดอก จริงแล้วก็ฮู้อยู่ว่ามัน อุบิเหตุแนวใดฮู้อยู่ แต่แซวเพิ่นเล่นซื่อ
บ่แม่นหน้าเขาเสียเลยบ่
อ่า เขาสิเสียหยังเนาะ
อืม
เพราะว่าเขา เขา เขาบ่แม่นคนเขาเอิ้นว่าหยังเขาเขาปลายทางนะเขาบ่แม่นคนต้นทาง
อ
เออืหน้าที่ของขนส่งเขาสิไปไล่เอาตัวผู้ใดส่งผิดส่งถูกโอ้ส่งยากเนาะย้อนมีดบ่เข้านะครับพี่น้องส่งยากย้อนมีดบ่เข้านี่เห็นบ่ข่อยเบิ่ง
ม
YouTube มาเปิดออกมาเพิ่นว่านี่อ่า
แบบนี้ค่ะ
นี่นะคะ มันจะมีเส้นนะคะนี่เส้นนี้คือเส้นระหว่างภูนะคะที่แรกเมียข่อยก็บ่ฮู้หรอกว่ามันหยังเจ้าคือปอกทุเรียนบ่คือหมู่เพิ่นว่าเนี่ยข่อยเรียนมาเห็นบ่นี่จะมีเส้นนะคะอันนี้ระหว่างภูมันอย่าให้โดนถ้าอยากให้ปอกสวยอ่ามาดูกันเลยไปเห็นเส้นมันได้เด้เอาหมองนี้ก่อน
อืม อืม คือหอมเธอ
โอ้หอมห่วยเลยหอมห่วยเลยวะ
เอาชะชะนี่คือหอมกว่าหมอนทอง
อืมระวังขาเด้อขาไปขามันเบิ่งเอามามีดบ่เข้าพี่น้องเอ้ย
เอาเมื่อวานคือเขาอยู่
มันทุกข์มันยากมีดบ่ย้านเมียเนี่ย
<laughs>
อืม
เมียใจดี
มีใจดี
เออเมียใจดี
เมียไม่น้อยก็ได้ว่าซั่นว่า
เออมีหน่อยๆเมีย
อืม
อย่ามีหลายอย่ามีเมียหลายเมียมีเมียน้อย
อืม อืม
อืม
ดีใจหลายหักหอมหลายเมียให้มีเมียน้อย
เออ
อืมผ่านไปหนึ่งข้างนะครับมาต่อไปเอาตรงข้ามก่อนนะตรงข้ามนะครับเนี่ยจะมีเส้นอยู่เนาะเส้นแทงมันลงไปถ้าทุเรียนสุกสังเกตง่ายๆเป็นบาเด้อบอกนำ YouTube เด้ถ้าทุเรียนสุกอู้อู้
เสียงตัวคือสั่นนะ <laughs> จะได้กินดีวะเนี่ย
อู้แข็ง ถ้าทุเรียนสุกเพิ่นว่ามันสิปอกง่ายเพิ่นว่า
อืม
อืมมันสิลวงใส่ขาผู้ใดสิพาไปหาหมออู้
ไข่อยู่เนาะมันบ่เป็นปลาร้าไหม
ส่งกินคืออยู่ครับแต่ว่าตอนเนี้ยรู้สึกว่าผมสิทิ่มเขาเนื้อมันแล้วล่ะผ่าแล้วเนี่ยเส้นเนี่ยเดี๋ยวออกมาเบิ่งกันอ่ะมางัดเบิ่งบัดอืมนี่สีกเด้
โอ้ยมือจนสั่นเลย
สีกโอ้
โอ้ย
มีบ่เขา บอกเรื่องเหงื่อออก
คัก คักขนาดมือสั่นเลยหัวสั่นลึดๆเลย
หัวหลานสั่นลึกๆเอ้า
อืม แต่กินแซ่บแท้
อืมฉีกครับวิธีการฉีกนะกล้องซูมมากล้องเอาหนึ่งสองสามฉีกว้าว
ว้า ว
ปลาร้าครับผมเฮ้ย
เอาบักฮงมากัน
โหเนี่ย
เอาบักฮงมาดู
ปลาร้านะลูกนี้นะอันนี้
มะเขือเทศก็มีอยู่บ่ตำเลย
ชะนีชะนีชะนีมา
<laughs>
ต่อไปเรามาดูภูมันเนี่ย
ปลาไหลดีบ่
ภูมันอ่าเดี๋ยวออกมาให้ดูปลาร้าจริงปลาร้าจริง
ว้าย
ปลาร้าจริง
ปลาไหลอีหลีชะนีน้อย
มาเส้นมันนะเส้นมัน
อืม
อันนี้ยังไม่คล้องนะครับที่ยังไม่คล้อง เพราะพี่เพิ่งเพราะพี่เพิ่งหัด
โอ้จะ แต่บ่ให้ปลาร้าจั่งใดเนาะสี่ห้ามื้อว่าติ
อืมระวังกัน
ตั้งแต่มื้อใดวะห้าบ่
ระวังกันเลยขาใครขามัน
ห้าหก เจ็ดแปดเก้าห้ามื้ออืมบ่ได้กินดีเลย
อืมมีดกับบ่คม มีดกับว่าเป็นใจพี่น้องเอ้ย เละ เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะเป็นแบบไหนนะครับ อ่ะ สีกได้แล้วระวังมือเด้อมือนั้น ปวดอยู่สามมือกับบ่เศร้า
เอาปลาร้าก็กินบ่ได้ดิ
อืมแสบอ่ะ
เว้าไป
มันออกมาแบบนี้แล้วนะ
มันก็ขมแล้วเนาะปลาร้านะแม่
มันมันออกมาแบบนี้แล้วนะอ่ะ
นี่เด้
อันนี้ อย่างนี้นะ เราก็ปาดออกนิดนึง โอ้เละแล้วครับเนี่ยปาดออกนิดนึง นี่อ่ะ อย่าให้มันถึงเนื้อเลยระวังนิดนึง โอเค
เอ้ยเศร้าเศร้าเศร้ามันเป็นปลาร้าบ่ต้องปอกเอาหน่วยใหม่ดู
เดี๋ยวเดี๋ยวจะโชว์ฝีมือให้มันแล้วเนี่ยบ่
อืม แบบนี้มันต้องเฮ็ดข้าวเหนียวทุเรียนบ่
หั่น
หรือเอาไปถิ้ม
ครับผม ว้าย เดี๋ยวข่อยกินเองข่อยรับผิดชอบเอง
โอ้ยมันเละ
บานเนี่ย บานเนี่ยจับไปหน้าเนี่ยเด้อ อ่าหั่นเดี๋ยวสิออกมาเบิ่งกันนะ เละแล้วลูกเนี่ยหูเลย
เอาลูกไหมเอาลูกไหมมันเละบ่ต้องตัดหรอก
โอ้ มีดสิฟันขาเจ้าของอยู่พี่น้องเอ้ย อืมเนี่ยเห็นบ่ค่อยๆกรีดเด้ อืม เอสเอส มือสั่น อืม
ปกติแล้วค่ะเป็นปลาร้ามันจะขมบ่แม่นว่ามันจะกินบ่ได้เด้
อืมเกือบถือขาเห็นบ่ เห็นบ่ ย้อนเมียเด้เนี่ย ย้อนเมียอยาก ก็ถือว่า คะแนนเต็มสิบ เอาไปเก้ากันแล้วกัน ให้ชิมให้ดูไหมหรือไง ป้าน โอ้ยพี่น้องเอ้ย
โอ้ย
อายมันทุกข์มากอยากให้ปากกำกินมันหมู เอาออกเอาออก เอา
โอ้ย
ไม่เป็นไรนะฝุ่นฝุ่นเปลือกมันนะ
โอ้ย
เมื่อกี้จานมันสะอาดนะ
ไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวหาอะไรเช็ดให้
เอามามาเร็วเร็วเร็ว ภูแรกเดี๋ยวจะให้ชิมดูเนี่ย
โอ้ย เอา
ปลาร้า
เช็ดเช็ดเช็ด
เละแน่อยู่ครับมาสิกดให้เบิ่งนิ่มนิ่ม นิ่มนะกดเบิ่งเด้ โอ้นิ่มขนาด อ่ะ
อ๋อ
ภูแรก
ไม่ได้เนาะ กินได้อยู่ดีแบบนี้ ต้องคือว่าเป็นปลาร้าซั่น
กับปลาร้าดีปลาร้า ไม่สวยเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าผมกินได้
ตำบักหุ่งแล้ว
อืมโอ้ติด
โอ้ย
ทุเรศ
เอาเรียแหม่ ว้าย
ว้าย หมอนี่เนาะ
อะไรอ่านตัวเรียอีหลี ปกติอะตัวตัวเรียแม่นเนาะ
ยุไปทุกที ครับ เหมือนเดิมครับ ผ่านี่ก่อนนะ อุ้ย มันเละ อันนี้เน่าแห้งเน่าไอ้เละเลยเด้อ
อ๋อหน่วย หน่วยบักใหญ่หนึ่งเนาะ
อืม เสียดายวะ ถ้าขนส่งบ่สานะ สิละ ขนส่งบ่สาที่กินแสบอยู่
เพิ่นว่าหยังก็สาขามีปัญหาว่าติ
เออ สาขาเขามีปัญหาเขาวะ
อืม
อืม เอาเด้อบาทนะ จริงเขาพาทั้งหุ่นเด้อ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าผมจะทำได้ไหม
สาขา สาขาขนส่งมีปัญหา คนกินคนสั่งซื้อก็มีปัญหากัน
อันนี้ทุเรียน เราบอกไว้ยัง เราบอกไว้ยัง ทุเรียนจันทบุรีนะครับ นะ มาดูกัน ภูนี้ ปอกกินเองเด้ เสียวมือขนาดวะ มีดบ่เข่าพี่น้องเอ้ย มันสิเอาขาอยู่เนี่ย พอแล้ว เราลองฉีกดิ
ได้บ่
โอ้
ใครเติบอะเด้
จำจำ
<laughs> คมบ่
มันแพงเนี่ยทุเรียนมันแพง
คมบ่
ไม่ขม
เออ
อันนี้ก็นิ่ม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 เละละ
ถ้าถ้านิ่ม
โอ้ยบ่ได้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 เสือโลกวันหยุดวันนี้วันอาทิตย์มื้อเลยวันหยุด
อ๋อ
อืม
โอ้ยงั้นเฮาเฮาเช็ดขาเชื้ออยู่มื้อเช้านี่ยานโควิดไง
เอายังขา
ยาฆ่าเชื้อเด้
ว้ายอยู่ก็อยู่กับพื้นนี่แหละครับ พี่น้อง
เข้าปากเลย
อืม เข้าปากเซ้ยกันแสบหลาย
อืม
การปอกทุเรียนเนี่ยน้องๆหนูๆควรได้รับคำแนะนำนะครับ อย่าไปปอกเองนะ แล้วก็คำเตือนนะ อย่าเอาไปเตะเล่นนะ เตะไม่ได้นะครับ ทุเรียนเนี่ย
ตัวเคยเด้
บอ
เออเนาะ
เตะได้ยังไงน้ำบักหลายนึงบอกไปเนาะเจ้าก็ได้
อืม
อืม เดี๋ยวสิปอกมันแล้วกัน
วิเขาเขาบอกว่าเปลือกทุเรียนนี่เอาไปแปรรูปเด้เอาไปแปรรูปสร้างรายได้หลายอย่างเลยนะเอออีหยังล่ะหึโตก็ได้เขานึกว่าถือคานะ
โอ้ย เนี่ยตัวตัวไม่ไม่ใช่ตัวเนี้ยมันเละมากเลย แล้วเมื่อกี้มัน
ถ้าแรกก็บ่ต้องปอกยังว่า
ไม่ไม่ไม่ต้องปอกออกก่อน เอาออกก่อน
กินบ่ได้ก็ทิ่มแล้ว
ไม่ทิ้งเขาสิกินเองทุกตัวกินเขากินเอง ของซื้อมาบักแพง
ตัวเฮ็ดอะ
จ่ายไปเท่าไหร่รอบเนี่ย หืม จ่ายไปเท่าไหร่
<laughs> บ่บอก
สองลูกบ่ต่ำก็แปดร้อยละคิดว่าเนี่ย ทุเรียนนะ ทุเรียนจันทบุรีนะครับ
เออ
ตอนนี้ ราคาก็จะสูงหน่อยเพราะว่ามันใกล้จะหมดแล้ว
ปรับขึ้นนะส่วนราคาหน้าสวนปรับขึ้นทุกมื้อนะ
อืม
ว้าย
คือแบบว่าเนี่ยเราซื้อกับคนที่รู้จักกันไง เราซื้อจากคนที่รู้จักเราก็เลยได้ราคานี้ ได้ราคาปกติ ไม่มีส่วนลด <laughs> อ่าสู จักกันนึกว่าลดให้
เออ อ่าให้หูจักกันยังเอาแพงว่าติ
อืมอืม
อืมหูจักกันเนาะ
เนี่ยราคาราคามิตรภาพตัวคนว่า
อืม
ราคาญาติ ราคาพี่ราคาน้อง
คนคนอื่นคนอื่นกิโลเท่าใดก็กิโลละร้อยสามสิบ
อืม
แบบเฮาซื้อเท่าใดก็สองร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบญาติกัน
อืมว่าบาป เป็นว่าก็ได้
บอเล่นนะครับบอเล่น บอเล่นเด้
อืม
เอามาเบิ่งกันเอียงจักหน่อยครับว่า
เออเก่ง
YouTube บ่ได้ว่าหรอกค่อยว่าเอง
เก่งเติบเด้อในโตในตอบปอกทุเรียนได้
โอ้ยว่าแล้วเนาะ
บ่ธรรมดา
อืม
อืม เขาอยากลองหน่วยนั่นนะ
มันต้องใส่ฝีมือ
เขาอยากลองหน่วยนั่นนะ
สวยงามเห็นบ่จัดเรียง เอาบักลา ถ้ามันบ่เป็นปลาร้าเนี่ย
โอ้ย
สุดยอดเลย ผู้มันสีงามหลาย
ตัวเฮ็ดข้าวเหนียวทุเรียนให้เขากินน่ะนะ
บ่เป็น
โอ้ย
เห็นว่าก็ได้เนาะข่อยบ่ได้เฮ็ดเป็นทุกอย่าง
บ่พอเอาเฮ็ดผัวตัวซั่น
อันนี้มันสองภูนี่หว่าแต่ภูนี่มันดูดิ ท่านผู้ชม
อืม
ดูไม่ได้เลยท่านผู้ชม
แบบนี้เขาบ่กินเด้เขาว่า
เดี๋ยวเขากินเอง
ตัวลองตัวลองชิมเบิ่งมันขมบ่เพราะว่าถ้าเป็นปลาร้ามันขม
อืม เอ้ย ถือบ่ล่ะ
จังว่าเด้
ที่ถือผู้มันเด้ เละล่ะครับผู้นี่แหละผู้ว่าผู้ว่าเละ ผู้นี่แหละที่ว่ามันเละ นะมาเบิ่งกัน จะเป็นยังไง อืม
ตัวถามเล็กหน่อยวางไดก็สงสัยมันสุกแล้วพี่กินมันออกแล้ววะติ
อืม
เด็กหน่อยก็ <laughs> เด็กหน่อยส่งของ
เป็นว่าผักกระเซียนนี่นะ ไม่เละไม่เละ เละเละไม่ใช่ไม่เละเละแต่ว่า ไม่เขาเรียกว่าอะไร ไม่ไม่ไม่เหม็นเท่าไหร่
นิ่มไม่เละบ่หรือเละเลย
อ่ะ นี่แหละกับปาดออกจักหน่อย
มันตัดมันตัดออกไม่ได้ก็อย่าตัด
ปาดออกจักหน่อย
ถ้าตัวสิกินตัวก็ใส่ช้อนตักกินเอา
ปาด อันนี้ก็ดึงออกนะครับดึงออกคราวนี้ก็ จะฉีกแล้วนะ ฉีกง่ายถ้าฉีกง่ายเนี่ย เละเลยครับพี่น้องเอ้ย เนี่ยเห็นป่ะ เออเละเลย เดี๋ยวก่อนค่อยหาเหลี่ยมหาลายมันก่อน หาเหลี่ยมสีก่อน
สีกออกบ่ล่ะ
นี่แล้วสีสีคือเบิ้งนี่ ลูกนี้แหละเมื่อกี้ที่บอกว่าอู้สีง่ายอยู่เด้
อืมแต่มันสูงกับสีง่ายเนาะ
ระวังมือเด้อพี่น้อง สวยไหม
มันนิ่มนะเด้
นิ่ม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 หลาย อืม นิ่มคักขนาดครับผม อ่ะ กับประมาณนี้แหละเนี่ยที่ว่ามันเละ
อืม
อืม บานนี้เสียวออกจากผู้ได้ป่ะ โอ้ นึกว่าเนื้อมัน
น้ำ
อะไรวะเขาเรียกอะไรวะเยื่อมันเหรอเขาเรียกอะไรตรงเนี้ย
อืมไม่รู้
หืม ทุเรียนแพงยังไงได้ อืม อืม อู้ ลื่นพื้นเลย แสบลาย
แสบหลายแสบเลียมือ
เนี่ยที่มาของ
แสบเลียมือ
อร่อยเลียมือเขาอ่ะ อืม
โอ้ย
อืม
ตอนลองเอาไม้มาพิสูจน์บางหลาจากอัน
เดี๋ยวเดี๋ยวที่จบคลิปละ
เอา
อันสุดท้ายแล้ว สำหรับลูกเนี่ย ชะนีนะครับวันนี้ปอกให้ดูกัน นะจ๊ะท่านผู้ชม โอ้มันหักกันนะแข็งเกเรเลยตัวนี้ อ่ะสีเข้าไปก่อน ระวังมือเด้อพี่น้อง เฮ็ดไปตะทีบข่อยก็ได้ โอ้แทงเข้าไปแล้ว
หน่วยนั้นก่อนก่อนจะพาตัวเอาเมีดไปฝนก่อนเด้อ
อ่ะสีครับสีระวังมือนะ หนามมันยังคมอยู่นะเนี่ย
หน่วยนั้นนี่ที่ที่มันเละ
อืม
เละลาย
อันนี้เนี่ยเละ ว้ายทำไมเป็นอย่างเงี้ย
เอาบ่ออกเลยอะมันเน่าแล้ว ตัวนี้ก็ได้
เละมากเลยอะ
ขมปะ
แต่ไม่ขมหวาน
ลอง
ไม่ขมจริงไม่ขมจริงหวาน ขมก็บอกขมดิเราไม่ได้ค่าโฆษณาเนี่ย
<laughs>
เออจริงๆจริงๆมันไม่ได้ค่าโฆษณาเลย ทำคลิป อืม
ไหนดูดิ อุ้ยมันก็เหมือนดูสวยอยู่นะ
สวยแต่เอาให้ให้มือมือมือมาจิ้มจิ้มจิ้ม
ไม่เอา
เนี่ย
บอกมัน
ย่านสมอ
มันสิรุดติดมือมาไง
ฮะ เอ้ยนี่เนี่ย
อืม
โอ้เย่ มันก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะครับท่านผู้ชมไป ทีเหลือเดี๋ยวคอยจัดการเอง
<laughs>
ก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมทางช่อง ยู โอ เค เนาะวันนี้ฝีมือก็จะประมาณนี้ครับพอได้เปล่า
อืมโอเคอยู่
โอเคครับสวัสดีครับเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันอีกนะครับ บ๊ายบาย
เฮ้ย